มันม่วนมาก ขบวนนะยาวมากค่ะ ตอนนี้เราอยู่ประมาณท้ายๆขบวนแล้ว ยังมีหน้าขบวนอีกนะคะ
ไปกันต่อค่ะ
ตอนนี้เราไม่ได้ไปเดินดูขบวนจะอยากไปเห็นข้างหน้ามากกว่า
ใช่ค่ะ
แบบนั้นแบบนั้น
แบบใหม่แบบสับ
เริ่มเลยเริ่มเลย เราเห็นเราเริ่มเห็นข้างหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวนะอะไรอะององลงเหรอ ตัวเรื่องแตก มันม่วนมาก เอาจริงๆตอนเนี้ย ผมอะ หน้ามาแตกเรียบร้อย
อ๋อมีอะไรที่ประทับใจไหมคะพี่เชอรี่
ชอบมากทุกคนม่วนทุกคนจอยมาก เลิศเลิศ
เก่งคนไปดูกันเก่งคน
อุ้ยเซลว่ะ เซลมากค่ะพี่สาว
ทุกคนมีพ่อคนเดียว
ฟ้ารักพ่อนะคะ
ถามว่าถ่ายไปแล้วเห็นไหม
แต่แบบไม่เห็นไปเหี้ย
อาจารย์คะอาจารย์เชิญทางนี้หน่อยค่ะไปอยู่ทางนี้ค่ะอาจารย์คะเชิญทางนี้หน่อยค่ะเชิญทางนี้หน่อยค่ะ
ไม่ใช่แค่เราที่มานะคะ พ่อเราก็มาด้วยค่ะ พ่อชาติชาติ
ทุกคนมีพ่อคนเดียวค่ะ
ทุกคนเป็นพ่อคนเดียวค่ะโดนแน่มึงปิวมึงปิวเท่านั้น เท่านั้น ฉันได้จ้ะฉันถึงจ้ะ เราก็เดินตีคู่กับพ่อมาเลย
เป็นยังไงบ้างคะเชอรี่
สนุกสนุกแต่ตอนนี้หิวนิดหน่อย อุ้ยมีนักข่าวหลายสำนักมาด้วย เห็นพ่อไหม
มีอะไรบ้างคะมีเนชั่น <laughs> มีท็อปทีวี
มึงโดนแน่ค่ะอีดอก
ฉันชอบอะหรอชอบมาก ชอบ feel
เฟอร์รี่น่ารักมากเลยอะทุกคน สนุกเปล่า
สนุกมากค่ะ
ชอบ feel ชอบ feel
รู้สึกว่าเป็นตัวเองสุด
ทุกคนน่ารักมากทุกคนน่ารักมากจริงๆนี่ค่ะพี่ขนมคือเขาปิ๊กป่องทุกคนเลยงง
ๆใช่ค่ะ ค่ะเป็นคนทุกคน
แต่สาระคือแบบโอเค ไม่มีคนจะไม่มีใครอยากได้ฉันคือแบบน่ารักมากมาแต่แบบน่าเกลียดมากเลยอะ
วิภาวดีสวยลูกหนูต้องมั่นใจ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
มีอะไรไทยแลนด์ อ๋อมีละ อ่า
แม่ แม่สวัสดีค่ะ ไลแมนไลแมน เฮ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากอ่ะ น่ารักนะน่ารัก
君の虜になってしまえば。
ขอโทษได้ไหมล่ะ เก๋มากเลยอ่ะ เฮ้ยน่ารักมาก โอ้ยตัวสูงมาก I wanna know no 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 อยากได้ธงบ้างอ่ะ ประทับใจไหมคะพี่ขนุน
ชอบมากค่ะประทับใจสุด
แต่มันก็แอบร้อนนิดนึงหน้ามากลัว
ๆใช่ค่ะ เออผมแยกกันมาหมดแล้วค่ะ
ผมมันเป็นซันเวอร์ โอเค นอกจากจะมาจะพอนะคะ เราต้องเก็บหน้ามานะคะ
ค่ะ
ขอ แต่ม่วนมากม่วนมากจริงๆสนุกมากสนุกมาก
ชอบอะไรในที่นี่คะ
อ่าพูดได้ไหมอ่ะ
อ่าพูดได้สิคะ
ไม่พูดดีกว่า <laughs> รู้เลยนะคะรู้เลยนะคะ
เดี๋ยวจะดูดเสียงออกให้นะคะ
ตืด
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ยโอ้ย มึงในกล้องกูมึงกูเฮี้ยมาก โอ้ยโอ้ย เลิศ ขออนุญาตเปลี่ยนทรงผมนะคะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆหน้ามาแตก หน้ามาแห้งไม่ไหวแล้ว มึงไม่ไม่คิ้วเลยอะค่ะไม่คิ้วแล้วนะดูเหม่งมากเลย
เป็นคนเป็นปลาไหลได้ภายในหนึ่งนาที
อ่ะ เฮียสัตว์อะบูลลี่บูลลี่กูเหรอ
แขวนหัวเลยเหรอ
ฟูลี่เขาเริ่มเก็บกันแล้วว่า มึงคนในชุดฟูลี่ก็น่ารักนะดิ อาเดเดพี่จี เออทุกคนมวลโทนจอยมากสนุกมากเลยอ่ะ มันเป็นบรรยากาศที่แบบดีมากอ่ะชอบชอบมาก
ฉันลองสู้กับคุณเลือกสู้เหรอคุณ
เข้าใจอ่ะเขาน่ารักจริงๆแบบนั้น ตอนนี้เราจะเดินไปที่ ที่ไหนนะ
เออ ข้างหน้าค่ะ
โอเคสบายใจ ตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณ
ซอยแปดกว่า
แบบน่าจะแปลกว่าแย่อีแย่แย่อีแย่อีแย่อีแย่ สตรีที่รักสนุก
ชอบเต้นวงตามผับตามบาร์
ฉันชอบคุยกับคนแปลกหน้า ชอบเฮฮาและก็บ้าผู้ชาย
ไม่ชอบผู้ชายผู้ชายค่ะ
แรงมากค่ะแรงมาก แม่สวยมาก แม่สวยมากเลย อ่ะ จริงๆเขามีโชว์แต่ว่าเราอ่ะไม่น่าจะไหวแล้วเราหิวข้าวมากเราว่าเราจะไปหาอะไรกินที่แม็กกันแล้วค่อยเดินตามหลังเขาไปหรือไม่ก็กลับเลยนะครับ แบบนั้นแบบนั้น ตอนนี้เราอยู่ที่สุด ที่สุดของขบวนแล้วคือถนนธนิยะ ครับผม แล้วอากาศประเทศไทยซึ่งบวกบวกด้วยความร้อนมากร้อนร้อนชิบหายก็ทำให้ผู้ที่เข้ามาร่วมเดินขบวนนะคะก็เอือดกันไปตามๆกันนะคะณจุดๆนี้ ดูมึงดูเหงื่อกูปกติเป็นคนเหงื่อออกไม่ง่ายนะเออเดี๋ยวคือไม่ไหวจริงๆเอาใหม่สิ
มันไม่ได้สงกรานต์ค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่คนเยอะนะคะ
เพราะว่า
เปียก เปียกค่ะมีแต่เหงื่อทั้งนั้นเลย
ทุกคนมีเหงื่อค่ะโกโก้ อีดอกทุกคนคือแบบ ฉ่ำฉ่ำเหงื่อ ฉ่ำเหงื่อทุกคน เราเดินกันมาไม่ไม่ถึงไม่ถึงเท่าไหร่อะเราก็แบบเปียกมากอะคือดูดิ แก ชาติศาสนา บี ที เอ็กซ์ แล้วก็ แมคโดนัลด์ จบจบ เขาทำอะไรกันอ่ะ จริงๆหลังจากจบขบวนแล้วจะมี after party ด้วยนะคะ แต่เรากลับก่อนเพราะว่า เรามา complete แล้ว เออทุกคนสนุกมากเลยอ่ะคนเยอะมาก คนเยอะมากจริงๆ ข้างล่างก็เป็นโชว์กันค่ะเขาพี่ๆเขามาโชว์กันสนุกมาก แต่เรากลับแล้ว เราขึ้นไป บี ที เอส ศาลาแดงไปเปลี่ยนเป็น เอ็ม อาร์ ที แล้วเราก็กลับของเรา